มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วค่ะ แม่คือส่งหนักอยู่เด้ลูกเดียวเด้
หนัก หนักหนักเนี่ย หนักหนัก
เอาลองแกะเบิ่ง
ใหญ่ปานนี้มันก็สิหน่วยใหญ่
<laughs> หน่วยใหญ่ เราบอกว่าหน่วยนี่ 6 กิโลเด้ หน่วยใหญ่เด้ เราว่า
ผู้ใด
ลองเปิดเบิ่งดู
พวกแกะออกไว้เนาะ แต่ว่าสิบ่ทันได้สุก มาอีกแล้วค่ะ อันพี่น้อง สิมาแกะว่าแม่นหยังเอา
<laughs> ยังบ่บอกอีกว่าให้แม่แกะ
เอาลูกหลานส่งมาให้อีก จักว่าแม่นหยัง
ลอง
ได้แกะเบิ่งเนาะแม่ โอ้ย งงว่างงว่าสนใจ
กำลังเคี่ยวมา
มาเบิ่งกันว่าแม่นหยัง แทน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 
ผลไม้ล่ะ จักว่าสิเป็นอีหยังเด้อค่ะ
บักนัด บักนัด
แม่นบ่
แม่น
ดีดอกนัด
แล้วว่าส่งมา 6 โล มังคุดหรือเปล่า 6 โลอ่ะ
มังคุดไปจังซั่นกันแล้วก็
คุณประภาพร
มังคุดบักนัด คุณประภาพรค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณประภาพรเด้อ เราส่งมาอีกแล้ว
คุณประภาพร
จ๊ะเอ๋ ปาดโธ่
ยังละแม่
ปาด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 
บ่แม่นหน่วยน้อย
ปาด
บักทุเรียนนี่คือเก่าค่ะ หน่วยใหญ่ เราบอกว่า 6 กิโล
ปาด
ยกขึ้นด้วยแม่
ยกบ่ไหว
ยกขึ้น แล้ว ยกขึ้น
ปาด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 
ให้เพิ่นเห็น เออ หน่วยใหญ่เลยค่ะบัดนี้
ปาดปาดปาด ปื๊ด บักนัดหนึ่ง
อิ่ม
ลูกหลานฝากมาให้จ้ะ
คุณประภาพร
คุณประภาพร
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณ
บ่ทันสุก บ่ทันสุก โอ้ยอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย
เออ พอดีละ
เออ
อันเก่ายังอยู่ 2 เม็ดเด้
เออ จะให้อึดให้อยาก
เออ เถอะ ขอบคุณหลายๆ เด้อหล่าเด้อ ผู้ใด
จะให้อึดให้อยากให้มั่งให้มีเด้อ กินจนอิ่มแล้วเด้อล่ะ
เออ อิ่มคักแล้ว
เออ
ปาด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 พุ่น บักทุเรียนลูกหลาน
แต่ว่ายังแกะบ่ทันได้ว่าติแม่
แม่นยังบ่ทันได้สุก ปะโท ปะโท ปะโท
อัดดังแล้วคุณลังคน เอาน้ำไว้ขูดดูนั่น
ฮะ น้ำเคี่ยวหมาก
เออ
สิเอาไปวาง สิไปวางไว้พุ่น บ่ทันสุก สิไปวางไว้ใหม่
เอาใส่อันนี้แล้ว
บ่ใส่ลัง ต้องเอาออก
มีผู้ว่า ผู้เพิ่นบอกว่าต้องเอาลังมาปูได้แม่ บ่ให้วางกับกระเบื้อง แม่น
เอาวางใหม่
ต้องเอาลัง
วางใหม่
วางใหม่ได้แม่นบ่
แม่น นี่ละจ้ะ
จังหวัดจังไหน
ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ ลูกหลาน FC
ดีไม่แห้งเด้อ ให้มั่นให้ยืน
อิ่มคักแม่นบ่แม่
อิ่มคักแล้ว
อิ่มทุเรียนคักค่ะ
กินแบบว่า
กิน
น้ำใจแล้ว เพราะว่าน้องหมอยก็บ่กิน น้องหมอยกินบ่เป็น
คือเก่านั่นแหละ อิ่มแล้วก็อยาก คือเก่า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ปีนี้เป็นปีของอประภาพร อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ วงวานเครือญาติก็อยู่ดีมีแฮง มีความสุขตลอดทุกคนเด้อจ้ะเด้อ พุ่น อ่ะ ยกไปไว้กันบัดเนี่ย
เอาไปไว้ก่อนแม่ บ่ทันได้สุกก็พอดีละ อีกมื้อสองมื้อติแม่
มื้อฮื้อ
สองมื้อไป
มื้อฮื้อแท้
เดาว่านะ
มื้อฮื้อสุก มื้อฮื้อสุกแท้
นี่ก็ตำหมากโปกๆ บ่ได้สนใจแล้วทุเรียนน่ะ เพราะว่าตอนนี้กินข้าว <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ แนวที่สิสนใจมากที่สุดก็ต้องหมากละค่ะ
ชีวิตจิตใจ
ทุเรียนหน่วยบักใหญ่แล้วก็ยังบ่สนใจ เอา ขอบคุณหลายๆ
ว่าแม่นค่ะ บักละมุดบักนัด
<laughs> 6 กิโลว่าติ ทุเรียนนี่ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณเด้อ ประภาพรเอ้ย อยู่ดีมีแฮง จะเจ็บจะไข้ สุขภาพแข็งแรงเด้อล่ะเด้อ
สาธุ ขอบคุณ
เฮ็ดเพียงตีนไก่ขึ้นเพียงตาพุ้นเด้อล่ะเอ้ย อายุ วัณณัง สุขัง พลัง ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลเข้า
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
โฮมเจ้าอยู่บ่เซาเด้อล่ะเอ้ย
สาธุ สาธุ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ